นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างใน
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ใจ
แม่งโคตรเหงาเลย
ใครเรียกนางฟ้าให้ทุนหัว ใคร
นี่นางฟ้าหรือผีเนี่ย นางฟ้าหรือผีเนี่ย
โอ้ยนางฟ้าชิจาฉันสวยซะขนาดนี้เอาวันนี้มีของดีเห็นแกบ่นว่าเหงาแล้วก็เลยมีแอปดีๆมาฝากก็คือแอป Meecha แก Meecha รู้จักปะ เพื่อนบ้านคนสมัยนี้เขาก็เล่นแอป Meecha กันทั้งนั้นแหละจะเป็นในลักษณะนี้นะนี่เป็นแบบนี้ ก็อยากให้แกลองไปคุยแชทดูเผื่อจะแบบหายเหงาจะได้ไม่ต้องบ่นมากมายไก่กองแบบนี้รำคาญใช่ปะ
มีชง Meecha อะไรนี่นางฟ้าเหรอเนี่ยอย่างคนโรคประสาทโอ้ เฮ้ยมีจริงว่ะ เฮ้ยเยอะแยะมากมายน่าเล่นน่ะ
โปรไฟล์ของเรานะในแอป Meecha เราจะมาลองหาเพื่อนดูโอเคปะ อันนี้ที่จริงอะเขย่าตรงเวลามันจะแบบเห็นเพื่อนใกล้เคียงเว้ยแต่ว่ามันต้องเป็นเวลาของเขานะ3 ทุ่มถึงเนี่ยเที่ยงคืนในแต่ละวันเดี๋ยวค่อยหาเพราะตอนนี้ยังหาไม่ได้นะคะแล้วก็มาดูผู้คนกัน โน้ตเพลงดูสิใครอยู่แถวนี้บ้างนะอุ้ยใครอะ อุ้ยพี่ตุ๋ยบ้านโคก ใครอะเก๋ไก่อะ ตุ๋ยบ้านโคกใครอะเก็บขึ้นมาเลยค่ะเก็บขึ้นมาเลยแชทเลยอย่างนี้ แชทเลยใครอะโปรไฟล์พี่ตุ๋ยกันเถอะ ไปเก๋ไก่อะโอ้ชอบผู้ชายแบบนี้มากเลยกา โอ้ดูดิเท่ไม่เบาเลยนะโอ้ยรักสัตว์ด้วยอะแบบนี้จะต้องแชทเลยแชทเลยนะคะส่งหัวใจไปเลยรัวๆ
จากที่เห็นแอปพลิเคชัน Meecha ก็มีแบบลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่แบบสามารถหาเพื่อนใหม่ๆได้แกสมมติใครเหงาก็หาแฟนในนี้ก็ได้เลยนะ ซึ่งแบบว่าดีมากเลยแอปพลิเคชันอันนี้นะสามารถโหลดฟรีได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ก็ได้เลยนะทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS ก็ได้เลยนะไปโหลดกันเยอะๆนะแกแอปนี้ดีจริงๆ Meecha Meet New People Nearby ไปโหลดกัน
แค่พบ ขอซบอุ่นไอน้ำมนต์ นาง